อยากเก่งคนเข้าใจเพื่อนร่วมงาน ไม่รู้จะทำอย่างไรดีดูคลิปนี้ครับ สวัสดีทุกคนพบกับผมโค้ชไอ NSBL นะครับ วันนี้ครับเรามาเรียนรู้ศาสตร์จิตวิทยาที่จะทำให้เราเองนั้น สามารถเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นนั่นเอง วันนี้ครับหลายๆครั้งเอ๊ะทำไมเราทำงานแล้วเราขัดใจนี่นู่นไปหมดเพื่อนร่วมงานก็ไม่โอเค ลูกน้องก็ไม่ได้เรื่องซะเลยฉันบอกให้ทำแบบนี้ทำไมมันไม่เรียบร้อย เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นแบบนี้แบบนี้มันนี่ และทำไมไม่เรียบร้อยเนี่ยชีวิตฉันทำมาแบบนี้ตลอดเลย เห็นไหมเมื่อก่อนฉันก็เป็นแบบแกฉันก็พยายามทำทำทำจนฉันเติบโตมาเป็นแบบนี้ ใครเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ แน่นอนครับในสิ่งที่เราเป็นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ที่เราเองอยากบอกว่าเอ๊ะทำไมคนคนนั้นเนี่ย เราสั่งให้ทำงานและไม่ได้ดั่งใจเราเหลือเกิน หรือเราสื่อสารเขาไม่เข้าใจหรือว่าเพื่อนร่วมงานเฮ้ยทำไมเราจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีหรือแบบไหนครับ วันนี้ผมมีทริคง่าย ๆครับ ที่ให้เราเองสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ครับ อย่างแรกครับ เราถูกเลี้ยงดูมา เราเกิดมาจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ ได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีครับ ในรูปแบบที่เป็นเราครับ ผมถามหนึ่งคำถามครับตอบผมไม่ได้ครับ แล้วคุณคิดว่าคนอื่นถูกเลี้ยงดูมาแบบเราหรือเปล่าครับ คนอื่นได้เคยรับรู้เรื่องราวหรือได้ทดลองงานหรือได้ลองทำงานแบบเรา หรือเปล่าครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบครับ ใช่ครับ อย่างที่คุณตอบในใจนั่นแหละ คนอื่นมันก็ไม่ได้มาเป็นแบบเรานะ คนอื่นก็ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เกิดมาบนครอบครัวเดียวกับเราพี่น้องอยู่ด้วยกันฝาแฝดหรือพี่น้องกันยังมีอุปนิสัยคนละแบบเลยครับ ใช่ไม่ใช่ แล้ววันนี้พอเราได้มาอยู่ร่วมกันกับสังคมของเพื่อนร่วมงานของที่ทำงานครับ ถ้าเราเองเอามาตรฐานเราเป็นตัววัด คนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบเราไง คนอื่นเขาไม่ได้ทำมาแบบเราไง หรือคนอื่น เขาเองก็ไม่ได้สื่อสารหรือรับรู้มาแบบเดียวกับเราครับ วิธีการดีที่สุดครับ ให้เราถอดอะไรครับ ถอดตัวตนเราออกครับ เอามาตรฐานอื่นๆออกมา เป็นเกณฑ์วัดไม่ใช่ตัวเราโอเคไหมให้เราดูตัวเองด้วยครับว่าเราสื่อสารกับเขาได้ตรงเรียบร้อยไหมเราบอกเนี่ยไปทำตรงนั้นให้เรียบร้อยนะ คนหนึ่งคนนะครับเขาคิดไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ลงรายละเอียดให้เขา จากวันนี้กลับกันนะครับ ถ้ามีเจอปัญหากับลูกน้องหรือที่ทำงานไม่โอเค ลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจ หรือบอกไปแล้วทำงานไม่เรียบร้อยครับ ให้เราย่อยงานลงไปอีก ถ้าท่านเองยังรู้สึกว่าก็ฉันเป็นคนแค่สั่งและฉันอยากรู้ว่ามีสมองไหมครับ การมีสมองนั้นนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีสมองแบบเดียวกับเรา เราลองเข้าใจคนอื่นบ้างครับ ลองเปิดโอกาสบ้างองค์กรท่านจะพัฒนาขึ้นครับโอเคเราก็ดูครับเราสั่งการเขาไม่เรียบร้อยให้มามองก่อนว่าเฮ้ยเราสื่อสารไม่ครอบคลุมหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้เก่งเหมือนเรานี่หรือเขาเองอาจจะไม่ได้ผ่านประสบการณ์แบบเดียวเรามาเอาละ รอบนี้ลองใหม่ครับอ่ะให้ทำสิ่งนี้และบอกไปเลยครับว่าสิ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้างให้มันสำเร็จถ้าทำได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ผลงานออกมาแบบนี้แบบนี้ถือว่างานนี้สำเร็จครับวัดผลได้ จบไหม จบเลยฮะลงรายละเอียดให้เขานิดนึงเขาไม่ได้เอ็กซ์เพรสเหมือนเราครับเขาไม่ได้คิดเหมือนเราบางทีเราเนี่ยแหละมันทำให้เราหงุดหงิดขัดใจเห็นลูกน้องทำไมก็ขัดใจอยากจะลงมือทำเองไปหมดสุดท้ายก็ไม่ทำเองหมดครับแบกโลกทั้งใบไว้ที่เรา หรือเพื่อนร่วมงาน อยากจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานครับท่านก็ต้องละอัตตาตัวเองให้เป็นก่อนวางตัวเองไว้เข้าไปหาคนอื่นในแบบที่เป็นเขาก่อนครับไปเรียนรู้กับเขา สวัสดีเธอเป็นยังไงบ้างเข้ามาทำงาน แบบไหนบ้างโอเคไหมงานโอเคไหมใช่ครับและฝึกฟังให้เยอะครับ ก่อนที่เราจะปุ๊บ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 เล่าออกไป เปลี่ยนมาฟังคนอื่นแทน เหรอและเป็นไงบ้างสนุกไหมกับที่ทำงานเหรอ ลองเป็นผู้ฟังดูครับเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคุณเองเนี่ย น่าคบหาเหลือเกินนะแต่ถ้าเราไปพูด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 อย่างเดียวจนเพื่อนอีกคนพูดไม่ทันกูจะพูดบ้าง ไม่ได้มองภาพไหมครับเราเปลี่ยนจากผู้พูดเป็นผู้ฟังทักทายยิงคำถามแล้วก็ฟังครับแล้วก็เล่าของเราบ้างเล็กน้อยแล้วก็ตั้งคำถามให้เขาพูดต่อแล้วเราก็ฟังครับ แค่นี้ครับเราจะรู้สึกสนิทกันมากเลยทำไมเขาเข้าใจและคุณลองดูว่าคุณมีอะไรบ้างล่ะที่เขากับเราเนี่ยทำคล้ายๆกันนะ โอ้เธอชอบไปเที่ยวเขาเหรอหรือเธอชอบ แบบนี้เหรอเหมือนกันกับฉันที่ฉันเป็นเลยอ่ะฉันก็ชอบเหมือนกันกับเธอเลยนะถ้ามีอะไรที่ชอบเหมือนกันเมื่อไหร่เอาเรื่องนั้นมาคุยครับคุณจะสนิทกับเพื่อนร่วมงานคุณได้โคตรง่ายเลย ว้าวเป็นไงครับกับทริปและเทคนิคดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับกับศาสตร์จิตวิทยาไม่ใช่เรื่องยากกับการที่จะเก่งคนถ้าจะเก่งคนได้แค่ละอัตตาตัวเองและไปอยู่ในโลกของคนอื่นให้เป็นครับเพียงนี้เราเองก็จะสามารถเข้ากับทุกคนได้และเข้ากับลูกน้องได้สั่งการให้เป็นเข้าใจเขาครับชีวิตเราก็จะมีความสุขไม่ต้องแบกโลกทุกอย่างไว้คนเดียว happy ใช่ไหมถ้างั้นก็ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วไม่ต้องแบกโลกแล้ว